อ่ะทุกคนทักทายแนะนำตัวกันเองครับทุกคน
เออ
สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงจาก Fourever You นะครับ
พร้อมรักนำพา
Yeah.
แต่ต้นเรื่องจน fan meet ก็ยังพูดไม่พร้อม
ก็ยังพูดไม่พร้อมกัน
อ่ะอีกทีที่หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก Fourever You นะครับ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
อ่ะแนะนำตัวทีละคนก่อนเลยครับทุกคนทักทายกันหน่อย
อ่าเริ่มจากผมแล้วกันครับ สวัสดีครับพายครับผม
สวัสดีครับกอล์ฟนะครับ สวัสดีครับแม็กกี้ครับ
สวัสดีครับบาสครับ
สวัสดีครับเอิร์ธครับ
pondponlawit ครับ
สวัสดีครับต้นหลิวครับ
สวัสดีครับบิวเวอร์ครับ
โอ๊ตนะครับ
ครับ สวัสดีครับเงินครับ
เป็นไงบ้างครับกับการเดินทางของ Fourever You Project
เป็นไงบ้าง
จนมาถึงวันนี้
เป็นไงบ้าง ต้องถามก๊อฟเลยใช่ไหม
นี่แหละส่งถูกคน
แล้วเหลือเลยนะ
ก๊อฟก็ไม่เคยได้ดู
ลองลองลอง
อ่ะก๊อฟลองดิก๊อฟลองดิ
ก็ระหว่างทางก็สนุกมากครับผมพี่ๆออกกองงานด้วยแบบว่าทุกคนอบอุ่นมาก แล้วก็พี่นิวก็กำกับดีด้วยครับพี่นิวก็
ชีสุด
ไม่มีพี่นิวก็จะไม่มีเรื่องนี้
อ่า
ตอนนี้เราเดินทางมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะว่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือ part สอง
เออเป็นว่ะไม่ได้ไม่ได้ไป
ได้กับความสำเร็จของ part แรกในความรู้สึกเราเป็นไงบ้างฮะแต่ละคน
เอา part หนึ่งแก part หนึ่ง
part หนึ่ง part หนึ่ง
ก็ต้องขอบคุณกระแสตอบรับจากแฟนๆเป็นอย่างดีนะครับผมที่วันนี้ได้เจอกันก็ดีใจมากๆ ก็อยากจะให้ทุกคน enjoy กับโชว์นี้นะครับผมที่พวกเราตั้งใจทำให้กับทุกคนครับ
เจ้า
อ่ะพี่เอิร์ธ
ดีใจครับดีใจดีใจมากแบบว่าเดินกันมาไกลแล้วก็แบบล่าสุดเพิ่งเห็นรูปเปรียบเทียบตอนเวิร์กช็อปแล้วก็แบบวันล่าสุด
ใช่
แบบเฮ้ยเราทำได้แล้วอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่า success มากๆแบบดีใจมากแล้วก็
คนลุกจริง
คนลุก
ลุกเลย
แบบตั้งแต่
ว่าจะชม
แล้วคนเยอะมากเลยค่ะ ดีใจมากค่ะ
อ่ะพี่บอลอ่ะมาไล่กันทีละคนสิ
ก็มาไกลมากครับ อยู่ตั้งแต่พี่เอิร์ธผมดำจนตอนนี้ผม
ผมงอกแล้ว
ไกลจริง
แต่ตื่นเต้นครับ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ทำอะไรแบบนี้เป็นสิ่งใหม่ๆ และกันสำหรับตัวผมเองด้วย แล้วก็ได้ทำกับทุกๆคนที่ผ่านอะไรมาหลายอย่าง เยอะแยะมากมายมาก ๆ ครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับ
พระเอกมาก
จริง
พี่แม็กพี่แม็ก
พี่พี่แม็กครับครับ
พระเอกเหมือนกัน
ก็เอ่อถามว่าอะไรนะฮะ
ความรู้สึก
ความรู้สึกก็จริงๆก็คือเอ่อ feedback ดีมาก ดีเกินความคาดหมายไปเยอะมากๆมากๆๆเลยนะครับต้องขอบคุณเอ่อแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะครับผมที่เอ่อคอยสนับสนุนพวกเรานะครับทั้งสิบคนแล้วก็สนับสนุนวาบิซาบิมาโดยตลอดนะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับเอ่ออย่างที่บอกครับเอ่อ
ครับผม
fan meet ครั้งนี้นะก็มาเกิดขึ้นจากแฟนๆทุกคนด้วยที่เอ่อสนับสนุนมาตลอดมันเลยเกิด fan meet นี้ขึ้นมานะครับผมยังไงก็ enjoy show ครับผมฝากด้วยครับ
มาต้นต้นหลิวเลยต้นหลิวต้นหลิว
ก็อย่างที่ทุกคนบอกก็คือดีใจตั้งแต่วันแรกที่แบบ เอ่อเวิร์กช็อปใช่ไหมแล้วแบบมีรวมพลอะไรเงี้ยจนถึงวันนี้มันโอ้โหมันคนเยอะมาก
มาก
ดีใจมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support พวกเราทุกคนเลยครับครับ
ครับก็มาไกลกันมากจริงๆนะผมจากตอนแรกที่คนรู้จักเราอาจจะกลุ่มหนึ่งครับแต่ตอนนี้ก็คือแบบเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากๆเป็นแบบครอบครัว Forever ที่ใหญ่มากๆครับแล้วก็สำหรับโชว์นี้คืออันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ทำอะไรแบบนี้ครับผมแล้วก็รู้สึกแบบดีใจที่ได้ทำกับเพื่อนๆทุกคนด้วย ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับโชว์ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะฮะแต่เราจะตั้งใจทำเต็มที่นะครับผม
มาเรา
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ตื่นเต้นคิดว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันแหละครับว่ามันเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นจริง ๆ ครับแบบการเดินทางอันนี้มันค่อนข้างที่จะยาวนานแล้วครับแล้วทุกครั้งที่จะได้มีโปรเจกต์หรือจะได้เจอพี่ๆแฟนคลับ หรือได้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีทุกครั้งเลยครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆครับ ทุกคนเลยแล้วก็พี่นิวเพื่อนๆที่ทีมงานทุกคนเลยครับ
มาที่เงิน
ครับก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนจริง ๆ นะครับ ที่เอ่อคอยสนับสนุนพวกเรา ก็พวกเราก็ตั้งใจกันอย่างเต็มที่จริง ๆ จนวันนี้ก็เกิดเป็นคอนเสิร์ตขึ้นมา ก็ก็ยังดีใจอีกที่ทุกคนมาดูคอนเสิร์ตเราด้วยกันนะครับ ก็เอ่อฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆคนแบบนี้ไปนานๆนะครับผม
fan meet fan meet fan meet
ครับผม fan meet ครับผมก็ครั้งหน้าเป็นคอนเสิร์ตครับ
เออ
อ๋อ spoil ถึงครั้งหน้าเลย
เป็นไงคมทิ้ง bomb ไว้
ฮัลโหลป้าตอน
แต่คู่ของเราก็กำลังจะมาใกล้จะมาเป็น part สองใช่ไหมคู่ของเรา
ใช่ครับ เป็น part สองครับ
เป็นไงฮะการที่จะต้องเดี๋ยวมา part สองจะมาแล้วกับความอะไรของ part แรกที่เขาทำไว้
เออจริงๆก็ก็ก็ตื่นเต้นนิดนึงครับ เพราะว่าแบบ part หนึ่งเขาทำไว้ดีมาก
มาก
ครับผมแต่ว่า part หนึ่งก็มีผมด้วย
มันประเด็นประเด็นอยู่ตรงนี้
ประเด็นอันนี้
เก๊กรอแล้วเนี่ย
ตื่นเต้นตอนรู้ว่าแบบมันจะมันจะเกิด part สองขึ้นมา ตอนนี้ก็โอเคครับก็จะทำเต็มที่ครับ
อืมอ่ะบีเวอร์กับต้นหลิวแล้วของเราก็ part สองเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ครับผม
เป็นไงเอาความพร้อมความเตรียมตัวอะไรขนาดไหนเขา part แรกแบบ
ก็ก็เอ่อตั้งใจมาก ๆ ครับ เพราะว่าก็แบบอยากให้ทุกคนได้เห็นอ่าซีรีส์ดีๆ ใช่ครับ แล้วก็อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะซีรีส์ดีๆ แล้วก็มีมีความหลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างนี้อ่าวีเวอร์
ครับ
เพิ่งตื่นไงเพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นเมื่อสักครู่นี้ครับก็ถ้าความพร้อมใช่ไหมครับก็คือผมรู้สึกว่าเราเราพร้อมแบบเตรียมตัวมาตั้งแต่ part แรกแล้ว
อืม
ผม part สองก็
ง่ายแล้ว
รู้สึกว่าก็ยังไม่ง่ายนะ แต่ก็คือพูดไงดีอ่ะก็ต้องมีการเวิร์กช็อปกันอยู่แล้วครับผม ซึ่งตอนนี้ก็โอเค pilot เราถ่ายไปเรียบร้อยแล้วครับผมก็เดี๋ยวเอ่อ
มาลุ้นกัน
อ่ามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ชมเมื่อไหร่นะครับผมแล้วก็รอติดตามแล้วกัน part สองผมเชื่อว่ามันต้องออกมาดีแน่นอน เพราะว่ามีพวกผมอยู่นะครับผม
ก็คือ part สองก็จะมีทั้งแก๊งนี้หมดเลย
อ่า
เราคู่เซอร์ไพรส์ฝั่งนู้นที่เพิ่งเปิดมา
เออนี่นี่
คือเซอร์ไพรส์ครับจริงๆ character ในตัวซีซั่นสองเนี่ยไอ้ part สองเนี่ยเป็น character ที่แบบว่าค่อยๆดิ่งไปเรื่อยๆ เพราะว่า ไทเกอร์กับเดือนหนังเนี่ยมาตั้งแต่ part แรกแล้วใช่ครับ พอมาเป็น part สองเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวละครมากขึ้น
อืม
story อะไรที่มากขึ้นก็ เดี๋ยวไว้ดูใน pilot นะครับ
แปลว่าวันนี้ได้ดูเหรอคะ
วัน
ขอดูก่อนได้ไหม
ขอดู
ขอดู
ไม่เห็นเลย
ขอขอดูก่อน
หมายถึงว่าเราขอดูก่อน
จริง
ครับ
อีกส่วนหนึงก็จะมี special ของโจฮันนอร์ทด้วย
อ่าอ่าใช่
เป็นไงบ้างฮะกับ part ของ special จะเป็นยังไงฮะ
ครับ ก็ตอนนี้ special ของโจฮันนอร์นะครับ ก็พีซมีคนส่งซิกมาบอกว่าบทเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่า
นะครับผมก็เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวพออ่านบทอะไรก็เรียบร้อยฮะ ถ่ายคิดว่าเร็วๆนี้
คิดว่าเร็วๆนี้
เราคิดว่าเส้นเรื่องมันจะขยายไปยังไงฮะ
อ่ะเดี๋ยวบาสตอบเอง
ไอ้บาส
เอาเป็นว่าผมคิดว่าดีมากๆ เพราะว่าเห็นว่าเขียนมานานมากๆเหมือนกัน คิดว่าจะออกมาดีแล้วถูกใจทุกคนแน่นอน เพราะว่าเห็นแก้แล้วแก้อีกคือแบบเอาเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดมาให้ทุกคน ยังไงก็รอฝากฝากโจฮันนอร์ท special ด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ครับ
กดดันไหมมันอาจจะมีความคาดหวังของคนที่แบบเป็นแฟนโจฮันนอร์ทที่แบบโอ้ยทำได้ดีมากกว่า part เส้นขยายเนี่ย
คือสำหรับโจฮันนอร์ทอ่าสำหรับนอร์ทก็รู้สึกว่ามัน relax ในการที่เราแบบเล่นตัวละครนี้ไปแล้วอะครับ ก็มีคนบอกว่าคล้ายๆผมอะไรเงี้ยก็จริง ๆ แล้วเราสนุกไปกับตัวละครมากๆครับ เลยไม่ไม่ได้รู้สึกกดดันมากตอนนี้ แต่ว่ารู้สึกกดดันกับบทมากกว่าว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
มีความมีความอยู่บนความคาดหวังของของแฟนๆด้วยนะ
อ่าคิด
เอาเอาของพวกผมด้วย ไม่ใช่แค่แฟน
ไม่ใช่แค่ของแฟน
ไม่ใช่แค่แฟน
ด้วย
ใช่ครับผมก็พวกเราจะทำเต็มที่ครับผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
ใช่ จะพยายามชีเสิร์ฟให้ได้นะ
นะ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
ใช่
เออ
อ่ะพูดมาพูดถึงงานของวันนี้กันหน่อย fan meet สำหรับ FoureverYou นะครับเมื่อวันก่อนที่สยามเราเห็นหูยสยามร้อนเหมือนกันนะ แตกเหมือนกันนะ เออลานพาร์คแตกอะเป็นไงความรู้สึกเราตอนนั้นที่เห็นแบบคนมารวมให้กำลังใจพวกเราเยอะขนาดนั้น
ดีใจมากๆดีใจมากๆที่มีคนรักเรามากขึ้นถึงขนาดนี้เลยก็เอาที่ตอนเดินมาคือแบบแทบจะร้องไห้
ดีใจอืม
เสียน้ำตาแทบแทบจะเลยเหรอ
แทบจะครับเพราะยังร้องได้เดี๋ยว makeup มันหลุด
คงหล่อ
ก็ประมาณอ่ะทุกคนว่าไงบ้างอะ
อ่าทุกคนว่าไงบ้างกับบรรยากาศวันนั้น
ก็เกินความคาดหมายแล้วก็เกินคำว่าดีใจไปเยอะ
อืม
อยากจะขอบคุณมากกว่าที่มันมีภาพนี้ในในในชีวิตครั้งหนึ่งเนาะเออเราก็อยากจะขอบคุณไม่ไม่มีคำอื่นนอกจากคำว่าขอบคุณเลยครับ
สำหรับวันนี้ล่ะจะยังไงฮะเขาก็เทกันมาให้กำลังใจเราแน่นฮอเหมือนกัน
ใช่วันนี้บัตรเอ่อบัตรก็เต็มเกือบหมดนะครับมีเปิดพิเศษด้วยคือมีเปิดเปิดอุ๊ยเปิดโซนพิเศษมีโซนพิเศษด้วยมีเปิด
อ่า
live stream ด้วยใช่ไหมครับ ใช่ก็เลยแบบว่าโอ้โหคนมาเยอะมากๆ คนดูเยอะมากๆเลย ก็ขอบคุณแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับผมที่ที่อ่าคอยสนับสนุนพวกเราตลอดนะครับ แล้วก็เอ่อโชว์วันนี้ผมรับรองว่าทุกคนเต็มที่แน่นอนนะฮะอาจจะไม่ไม่เราไม่มี spoil นะเราไม่ได้ spoil
ไม่ spoil ไม่ spoil
เออไม่ได้มี spoil นะครับก็เต็มที่ทุกคนแน่นอนครับผมรอติดตามชมกันได้เลย
ไม่ไม่ spoil แต่มีความพิเศษยังไงนะ
พิเศษ
อ่ะพิเศษยังไงนะ
เออ
มันพิเศษแน่นอน
ด้วยความที่แบบว่ามัน
เราจะได้เห็นอะไรกันบ้างอ่ะแล้วหลิว
ด้วยความที่มันแบบหลากหลายสไตล์เนาะคนนู้นชอบแบบนี้ก็จะได้เห็นแบบนั้นเลย หลากหลายสไตล์มากๆครับ
จะเป็นโชว์ที่มีความ
อยากพูดอยากพูด
พี่เงินพี่เงินยังไงฮะ
ไม่โชว์โชว์นี้ผมว่ามันมันต้องเป็นโชว์ที่ทำให้ทุกคนแบบต้องตราตรึงอะครับ
เออ
ผมเชื่อเพราะผมก็น่าจะตราตรึงกับโชว์นี้ผมคิดว่าแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมผมเชื่อว่าทุกคนในเนี้ยต้องทำมันออกมาให้ดีที่สุดแน่นอนครับ
อ่า
ครับ
พี่เอพี่เอิร์ธชีเสิร์ฟไหมครับ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟหรือเปล่าไม่รู้แต่มันเสิร์ฟมาก
เฮ้ย spoil เสิร์ฟเบาๆค่ะ
เออ
วันนี้เรามา soft ๆเบาค่ะวันนี้เบามาก
นั่นแหละพี่เอิร์ธที่เบานะ
รอดูเลย
ต้องรอดูต้องรอดูครับ
เสิร์ฟเบาๆ ถึงขั้นไปย้อมผมมาเลย
แก่เลยอะ
แก่เลย
เก็บด่วน เก็บชี
พี่บอลพี่บอลพี่บอลเป็นไงพี่บอลเตรียมตัวยังไงอาจจะเป็น
เตรียมตัวยังไงล่ะครับ ก็เอ่อตื่นเต้นครับ แล้วก็มีการซ้อมเวิร์กช็อปหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมา ไม่อยาก spoil เยอะเพราะว่าอยากให้เห็นบนเวทีจริง ๆ มากกว่า แต่ว่าทุกคนใส่สุดแน่นอนครับ อยากให้อยากให้ทุกคนเห็นแล้วก็ฝากติดตามทุกคนได้อีกรอบหนึ่งต่อไปเรื่อย ๆ เพราะว่าตัวจริงของพวกเรา สิบ คนดูดีกว่าในจอแน่นอน
เออ
จบได้ไงวะเนี่ยหาทางจบลงได้ว่ะ
บอล
บอลเริ่มติด
บอลเริ่มเหมือนกูแล้วนะ
เหมือนมีเงินเลยอ่ะ
จริงเริ่มเหมือนเงิน
ไม่ spoil ก็ได้แต่คู่ใครคือแซ่บสุด
ใครแซ่บใครแซ่บมันแซ่บคนละทาง
คนละแบบ
คนละแบบ
ถ้าแซ่บคนละทางแซ่บยังไงพี่แม็กต้องขาย
คือ
ลองนิยามไหมพี่นิยาม
คือเอาจริงแค่ออกท่าเต้นท่าเดียวอ่ะก็ก็ spoil แล้วอ่ะก็เลยแบบว่าเดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าตอนนี้แบบพอสิบคนอ่ะสิบทิศสิบทางเลยนะเออ
หมายถึงว่าเต้นไปพร้อมกันเหรอ
ใช่
เต้นคนละลาย
รู้ได้ไงอ่ะ
ลายใครลายมันตัวใครตัวมัน
นี่คืออะไร FoureverYouProject เพราะคนละทิศคนละทาง
สมมติอย่างเรื่องเต้นอย่างเงี้ยเราฝากความหวังไว้ที่ใครแบบมากเลยนะ
ว่า
พี่เงินครับ
เออ
ผมฝากไว้ที่พี่เงินนะ
รอดูเงินได้เลย
main dance ค่ะ
ฝากไว้ที่พี่เงิน
เงิน
main dance เหรอคะ
main dance main dance
ผมก็ฝากไว้กับใครก็ไม่รู้ตอนนี้
มันเงินจะบอกเอ้ยกล้ามเนื้อผมจำแล้วผมไปได้หมดทุก step
ได้ก็ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
เราต้องบอกว่าอะไรอะระวังเมาเอวนะครับ
เอ
เนี่ยน้องก๊อฟเอลดีมากครับ
เออ
จริง
ปักกันปักเลย
มาแน่
ที่แปลว่ากระดูกอะ
กระดูกร่าง
แต่ part ร้องนี่พี่บัส
ต้องนี่
ยืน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 หลักได้ไหม
โอ้ยไม่ยืนหลักหรอกครับ ทุกคนร้องได้หมดเลยที่ที่ผมดูมาคือทุกคนร้องดีทุกคนอยากให้ติดตามโชว์ของทุกคนนะครับ
ทุกคนร้องได้หมดเลยพอบาสร้องปุ๊บทุกคนตาย
ทุกคนเราเราปุ๊บทุกคนอาจจะเงียบแป๊บนึง
คนละสไตล์กันครับมีหลากหลายสไตล์หลากหลาย sound ให้ได้ฟังแน่นอน
วันวันนี้จะมีเพลงที่เพลงไหนที่เราได้จะได้ฟังได้ยินกันแน่แน่นอนแน่นอน
แรงดึงดูด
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 คืนนิรันดร์
คืนนิรันดร์
แล้วก็
Love is everywhere
เอาแค่นี้พอแค่นี้พอ
เพราะว่ามีแค่นี้
แน่นอนแรง
แน่นอนแน่นอน
แรงดึงดูดเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไงฮะบนเวที
อุ้ย
เฮ้ย
รอดูได้ไหมอ่ะรอดูได้ไหมอ่ะ
อยากให้รอดู
ให้รอดูได้ไหม
จะมี unit special ไหม
เออใช่
นอกจาก part คู่อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเนี่ย
Unit special
คือ
จะมี
คือยังไงนะคือยังไงนะครับ
ป่ะ Unit special
Unit special เช่นยังไงครับ เช่นยังไงบ้าง
สมมติเอ๊ะสี่คนนั้น
เออมา collab กัน
แบ่ง unit แบ่ง unit
Unit อ่ะเดี๋ยวลองรอชม
รอดูดี
เอาง่ายๆคือมีทั้งหล่อมีทั้งสวย
เอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาละ
พวกพี่อะจี้ดีครับมัน
จริงค่ะ
ว่าหลุดแล้วว่าหลุดเหรอไอ้จริงวันนี้เราจะได้เจอกันแล้วนะความสุขมวลความสุขทั้งหมด
ครับ
อ่ะต้องขอบคุณฝากขอบคุณแฟนๆที่คอย support ของเราดีกว่าสุดท้ายแล้ว
ก็เหมือนที่บอกครับผมอยากจะขอบคุณจากใจจริง ๆ เพราะว่าไม่มีคำอื่นที่เหมาะสมนอกจากคำนี้เลย ขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ทุกวันนี้เราได้พบกันเราได้รักกัน เราได้มาเจอกัน แล้ววันนี้เราก็ได้เจอกันนะครับ ขอให้มีความสุขกับวันนี้มาก ๆนะครับ Forever you for you forever ครับ
เย้
เป๊ะมากเป๊ะมาก
มึงอ่านจากไหนวะชื่อ
ไปซ้อมมา
อ่ะพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธขายสตรีมมิ่งหน่อยสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้มาไม่มีเวลามาอะไรเงี้ยดูในสตรีมมิ่งได้
โอเคครับสำหรับคนที่ดูไลฟ์หรือนี่กำลังดูสื่อนี้อยู่ก็สตรีมมิ่งนะครับ หนึ่งพัน บาท ใช่ไหมจ้าหนึ่งพัน บาท ซื้อทันซื้อได้ยังมีเวลาเผื่อแบบอุ้ยเปลี่ยนใจดูไม่ดูซื้อก่อน เงินค่อยหาทีหลังได้
อ่ะถามเลยวันนี้ใครร้องไห้ก่อน
เออใช่ใช่เออคือลืมถามจะเสียน้ำตากันเลยวันนี้
ใครจะร้องก่อน
คิดว่าวันนี้อยากให้
ขี้ให้เปล่า
ขี้ให้อยู่แล้ว
ขี้ให้
คือผมน่าจะทุกงานนะครับ แต่ว่า
ร้องร้องนำค่ะ
เป็นนักร้องนำ
นักร้องน
ตำแหน่งตำแหน่ง
แต่แต่จะลองดูคอนเสิร์ตนี้ผมไม่อยากให้มันรู้สึกว่าเศร้า อยากให้มันสนุก feel good กลับบ้าน ผมจะพยายามนะครับทุกคน
ำแล้วเดี๋ยวตัดภาพไปปึ้ง รอเลย
แล้วพี่แม็กซ์ล่ะจะร้องเหมือนครั้งที่แล้วไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีไม่มี
จะพยายาม
sensitive
รอ
ถ้าเกิดบาสเริ่มอ่ะก็คือไปกันหมด
รอดูปอนรอดูปอนมาก
เออ
เขาบอกนะอะไรนะ
เราจะได้เห็นเรือ
ปอน
เงินแม็กกี้ป่ะคะ
เฮ้ย
ผีเงินแม็กกี้แม็กกี้เงิน
โอ้โห
เราเราสั่งไปยืนคนผ่าน
ไม่ผมกลัวเรือล่มมาสิยังไม่ขึ้นเลยก้าวล่มเลย
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ